ในวันที่ควรจะเป็นวันแห่งความสุขที่สุดกลับกลายเป็นวันที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล งานแต่งงานที่ทุกคนตั้งตารอกลับต้องสะดุดเมื่อตำรวจปรากฏตัวและใส่กุญแจมือให้กับพ่อเจ้าบ่าว เรื่องราวนี้ซ่อนความลับอะไรไว้ ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ช็อกนี้ ติดตามให้ลึกลงไปกับความจริงที่จะทำให้คุณต้องลุ้นจนหยุดหายใจ ความสุขในงานแต่งกลายเป็นความอับอายเมื่อตำรวจใส่กุญแจมือพ่อของเจ้าบ่าว งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ แสงไฟระยิบระยับสาดส่องทั่วบริเวณ เสียงหัวเราะและเสียงเพลงก้องกังวานไปทั้งงาน เจ้าสาวในชุดขาวสะอาดตา เจ้าบ่าวยืนตรงด้วยรอยยิ้มเต็มหน้า แต่ท่ามกลางความสุขนั้น บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ สายตาของแขกเริ่มเหลือบมองไปที่ทางเข้าห้องจัดงาน เสียงรองเท้ากระแทกพื้นเข้ามาใกล้ๆ ตามมาด้วยเสียงคำสั่งที่ชัดเจนและเข้มงวด คุณพ่อของเจ้าบ่าวครับกรุณายืนขึ้น เจ้าบ่าวหยุดยิ้มมือสั่นเล็กน้อย ผู้คนในงานเงียบลงอย่างรวดเร็ว เสียงเพลงหยุดกระทันหัน ตำรวจสองนายเดินตรงมาหาพ่อของเจ้าบ่าว มือหนึ่งจับกุญแจมือขึ้นมา เจ้าบ่าวรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น กลิ่นเหงื่อและความตึงเครียดแผ่กระจายไปทั่วห้อง ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบ สายตาหลายคู่จับจ้องมาที่พ่อของเจ้าบ่าว เสียงลมหายใจของเจ้าสาวติดขัด และเจ้าบ่าวยืนตัวแข็งทื่อ ตำรวจค่อยๆคล้องกุญแจมือที่ข้อมือของพ่อเจ้าบ่าว ทุกอย่างดูเหมือนหยุดนิ่ง ความสุขที่เคยเต็มเปี่ยมเปลี่ยนเป็นความอับอายอย่างฉับพลัน รอยยิ้มกลายเป็นความตกใจและความเสียใจ ในใจของเจ้าบ่าว ความรักความภูมิใจและความเชื่อมั่นถูกแทนที่ด้วยความอึดอัดและความเจ็บปวด เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เขามองไปยังผู้คนที่เริ่มหันหลังและเดินออกไป ไม่มีใครพูดอะไร แค่สายตาเย็นชาและความสงสัยที่เพิ่มขึ้นในอากาศ และพ่อของเขาถูกนำตัวออกไป ทิ้งให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวยืนอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดที่หนาวเหน็บเจ้าสาวน้ำตาคลอเบ้า มองหน้าเจ้าบ่าวด้วยความหวาดหวั่น แขกที่เหลือยืนอึ้ง ไม่กล้าแม้แต่จะพูดอะไรออกมา เสียงฝีเท้าของตำรวจค่อยๆห่างออกไป ความเงียบปกคลุมทั่วทั้งงาน เจ้าบ่าวก้มหน้าลง รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มทลายลงมา แสงไฟยังคงส่องสว่าง แต่กลับไม่มีความอบอุ่นอีกต่อไป เสียงเพลงถูกแทนที่ด้วยความเงียบงัน ความสุขในวันนี้กลายเป็นฝันร้าย เจ้าบ่าวพยายามรวบรวมใจ แต่ความอับอายกัดกินหัวใจอย่างไม่ลดละ เขารู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และในความมืดนั้น เขาเริ่มตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่เคยเชื่อมั่นคำถามเหล่านั้นท่วมท้นในใจเขา ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในวันสำคัญที่สุดของชีวิต ทำไมคนที่เขารักที่สุดต้องถูกทำร้ายเช่นนี้ เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบขาดสาย เจ้าบ่าวค่อยๆหันกลับไปมองเจ้าสาว น้ำตาไหลรินลงมาบนแก้มขาวของเธอ แต่สายตาของเธอยังคงเต็มไปด้วยความเข้าใจและกำลังใจ เหมือนจะบอกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้ เสียงฝีเท้าของคนในงานเริ่มกระซิบอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นเสียงที่ไม่ใช่ความเสียใจ เป็นเสียงของความสงสัยและความตั้งใจที่จะค้นหาความจริง ในขณะที่เจ้าบ่าวยืนตรงกลางห้อง เขาตัดสินใจแล้วว่า เขาจะไม่ยอมปล่อยให้ความอับอายนี้ทำลายชีวิตเขาและครอบครัว ทุกอย่างเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น เรื่องราวยังไม่จบลงง่าย หาหะ และความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดกำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้าเจ้าบ่าวรวบรวมความกล้า ก้าวออกไปจากจุดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขารู้ว่าต้องหาคำตอบให้ได้ เพื่อคืนความสงบกลับมาให้ครอบครัว เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องในใจ ทุกก้าวที่เดินเหมือนการต่อสู้กับความกลัว เขาเริ่มสืบหาความจริงเบื้องหลังเหตุการณ์นี้ ทุกเรื่องราวที่ถูกปิดบังถูกนำออกมาเปิดเผย ในคืนที่มืดมิด เจ้าบ่าวพบความลับที่ไม่มีใครคาดคิด ความจริงที่ซ่อนอยู่ไม่ใช่แค่เรื่องของพ่อเขา แต่เกี่ยวพันกับอดีตและคนที่เขาไว้ใจมากที่สุด ความสุขในวันแต่งงาน ที่ถูกทำลายกลายเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ เจ้าบ่าวรู้แล้วว่าการเผชิญหน้ากับความจริงคือหนทางเดียวที่จะทำให้เขาและครอบครัวเดินต่อไปได้อย่างเข้มแข็ง และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่แท้จริง ที่ยังคงต้องถูกค้นหา ในความมืดมิดที่แอบซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มในวันนั้น ChatGPT เซเสียงลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างอย่างเงียบเชียบ เจ้าบ่าวนั่งลงที่โต๊ะไม้เก่า สายตาจับจ้องไปที่ภาพถ่ายเก่าของครอบครัว ความทรงจำย้อนกลับมาอย่างชัดเจน เขานึกถึงวันที่พ่อเขายิ้มอย่างอบอุ่น วันที่เขาได้เรียนรู้คำสอนและความรักที่ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทน แต่วันนี้ ชายที่เขาเคารพถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือ ทำให้หัวใจเจ้าบ่าวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสับสน โทรศัพท์มือถือสั่นขึ้นในกระเป๋า ข้อความจากคนลึกลับส่งเข้ามา บอกให้เขาเจอที่ริมแม่น้ำในคืนวันนี้ เจ้าบ่าวรู้ทันทีว่านี่คือจุดเปลี่ยนอีกครั้ง เขาลุกขึ้นด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความกลัว เดินออกไปยังความมืดที่รออยู่ข้างหน้า เพราะครั้งนี้ เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตามเจ้าบ่าวเดินผ่านถนนที่เงียบสงัด แสงไฟถนนสะท้อนบนผืนน้ำที่ไหลเอื่อย ลมพัดเย็นจนรู้สึกได้ถึงความวังเวงในหัวใจ เมื่อถึงริมแม่น้ำ ชายลึกลับปรากฏตัวอยู่ในเงามืด ใบหน้าปิดบังด้วยหมวกและผ้าคลุม เสียงของเขาเบาแต่หนักแน่น ความจริงที่คุณต้องรู้ไม่ใช่สิ่งที่ใครๆคิด เจ้าบ่าวพยายามควบคุมอารมณ์ ถามด้วยเสียงสั่น และทำไมพ่อผมถึงถูกจับ ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบอย่างระมัดระวัง เรื่องนี้เกี่ยวพันกับอดีตของครอบครัวคุณ และบางคนไม่อยากให้มันถูกเปิดเผย ความมืดรอบตัวเหมือนจะกลืนกินคำพูดนั้น เจ้าบ่าวรู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การค้นหาความจริง แต่คือการเผชิญหน้ากับอดีตที่ซ่อนอยู่ในความลับลึกสุดใจ และเรื่องราวจะพาเขาไปสู่ทางที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยเจ้าบ่าวก้าวเข้าไปใกล้ชายลึกลับ แสงไฟจากโทรศัพท์ส่องให้เห็นใบหน้าซีดเผือด เขาถามเสียงหนักแน่น และผมจะทำอย่างไรต่อไป ชายลึกลับถอนหายใจลึก คุณต้องรวบรวมหลักฐาน และเตรียมใจรับความจริงที่อาจทำให้คุณเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม เจ้าบ่าวพยักหน้า ความกล้าหาญในใจเริ่มก่อตัว แม้จะหวาดกลัวแต่เขารู้ว่าต้องเดินหน้าต่อไป คืนนี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้ว แสงดาวริบหรี่สะท้อนบนผืนน้ำ ในใจเจ้าบ่าวมีเพียงความมุ่งมั่น ที่จะปลดปล่อยครอบครัวจากเงามืดนี้ให้ได้ และเรื่องราวที่แท้จริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง เจ้าบ่าวเดินจากชายลึกลับกลับเข้าสู่ความมืดของคืน เสียงน้ำไหลกระทบหินเป็นจังหวะช้าๆ ความเงียบทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทุกที ในความคิดของเขา ภาพเหตุการณ์ในงานแต่งงานยังคงวงเวียน ภาพพ่อที่ถูกใส่กุญแจมือ ภาพสายตาของแขกที่เต็มไปด้วยความสงสัย เจ้าบ่าวรู้ดีว่า เขาต้องค้นหาความจริงให้ลึกกว่านี้ ไม่ว่าจะต้องเจ็บปวดหรือเผชิญหน้ากับอะไร คืนที่มืดมิดกลายเป็นสัญญาณ ของการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขาและครอบครัวไปตลอดกาล เสียงลมหายใจของเขาผสมกับเสียงลมพัด พร้อมกับคำมั่นสัญญาในใจ ว่าจะไม่ปล่อยให้ความอับอายครั้งนี้เป็นจุดจบของเรื่องราว เพราะความสุขและความจริง ยังรอคอยให้เขาค้นพบ แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยความมืดมน แต่เจ้าบ่าวก็พร้อมจะก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หวั่นไหวรุ่งเช้าวันใหม่สาดส่องผ่านหน้าต่างห้องเจ้าบ่าว แสงแดดอ่อนโยนแต่กลับไม่อาจละลายความหม่นหมองในใจ เขานั่งลงกับเก้าอี้ไม้มองออกไปยังสวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ เสียงนกร้องเป็นเพลงคลอเบาๆ แต่ในใจเจ้าบ่าวเต็มไปด้วยคำถามและความไม่แน่ใจ เขารู้ว่าต้องเริ่มต้นพูดคุยกับครอบครัวอีกครั้ง ต้องเปิดใจและเผชิญหน้ากับความจริงอย่างตรงไปตรงมา โทรศัพท์ในมือสั่นอีกครั้ง ข้อความจากเจ้าสาวที่เขารัก คำพูดสั้นๆแต่เต็มไปด้วยความหวัง เราอยู่ข้างคุณเสมอ เจ้าบ่าวยิ้มเบาๆ รู้ว่าต่อจากนี้ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม เขาจะไม่ยอมปล่อยมือจากคนที่รักและเชื่อใจ และเรื่องราวของความสุขที่เคยถูกทำลาย จะเริ่มกลับมาเติมเต็มอีกครั้ง ด้วยความเข้มแข็งและความจริงใจที่แท้จริง เส้นทางข้างหน้าจะยังคงไม่ง่าย แต่เขาพร้อมที่จะก้าวเดินไปด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้เจ้าบ่าวลุกขึ้นด้วยความมุ่งมั่นในใจ เขาตัดสินใจเดินทางไปยังสถานีตำรวจ เพื่อถามหาคำตอบและข้อเท็จจริงจากแหล่งต้นทาง บรรยากาศภายในสถานีตำรวจเต็มไปด้วยความตึงเครียด เจ้าหน้าที่หลายคนมองเขาด้วยสายตาที่หลากหลาย แต่เจ้าบ่าวไม่สนใจ เขาต้องการเพียงความจริง เมื่อได้พบกับผู้เกี่ยวข้อง เขาถามด้วยเสียงหนักแน่น เกิดอะไรขึ้นกับพ่อของผมจริงๆ คำตอบที่ได้รับทำให้เขาช็อกยิ่งกว่าเดิม เรื่องราวที่ถูกปกปิดมานานหลายปี กลับกลายเป็นปริศนาที่ต้องไขให้กระจ่าง เจ้าบ่าวรู้ว่าการเดินทางนี้ จะพาเขาไปพบกับความจริงที่เจ็บปวดและซับซ้อน แต่เขาพร้อมแล้ว ที่จะเผชิญหน้ากับมันอย่างไม่หวาดหวั่น เพื่อคืนความสงบและเกียรติยศให้กับครอบครัวของเขาเจ้าบ่าวฟังคำอธิบายอย่างตั้งใจ เรื่องราวของอดีตที่ถูกซ่อนเร้นถูกเปิดเผยทีละน้อย ความผิดพลาดความเข้าใจผิดและความขัดแย้งที่สะสมมานาน เจ้าพ่อของเจ้าบ่าวถูกเข้าใจผิดว่าเกี่ยวข้องกับคดีที่ไม่มีมูล ตำรวจได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด จึงตัดสินใจดำเนินการอย่างรวดเร็วโดยไม่ตรวจสอบอย่างละเอียด เจ้าบ่าวรู้สึกโกรธและเสียใจ แต่เขาเข้าใจว่าการแก้ไขความผิดพลาดครั้งนี้ต้องใช้ความอดทนและความจริงใจ เขาสัญญากับตัวเอง ว่าจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม และจะไม่ยอมให้ความอับอายนี้กลายเป็นจุดจบของพ่อและครอบครัว เมื่อออกจากสถานีตำรวจ เจ้าบ่าวรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้น และเขาจะไม่หยุดจนกว่าความจริงจะปรากฏ เพื่อคืนความสุขและเกียรติยศกลับคืนมาอย่างแท้จริงเจ้าบ่าวกลับถึงบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังใหม่ เขานั่งลงข้างพ่อที่ยังคงถูกควบคุมตัวไว้ มองสายตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนล้าแต่ยังคงมีความรักอบอุ่น พ่อครับผมจะไม่ยอมให้เรื่องนี้ทำลายเรา เจ้าบ่าวพูดด้วยเสียงหนักแน่น น้ำตาไหลรินลงมาบนแก้มของทั้งสองคน ครอบครัวเริ่มรวมตัวกัน ทุกคนร่วมมือกันสู้เพื่อความจริง เสียงหัวเราะและน้ำตาผสมปนเปกันอย่างซับซ้อน แต่ความรักและความเข้มแข็งคือสิ่งที่ช่วยยึดเหนี่ยวทุกหัวใจไว้ด้วยกัน เจ้าบ่าวรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังยาวไกล แต่เขากลับมีแรงเดินต่อ เพราะในความมืดมิดนั้น ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังรออยู่ข้างหน้า และครั้งนี้ความสุขจะไม่ถูกพรากไปอีกต่อไปคืนหนึ่งในบ้านที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ เจ้าบ่าวนั่งพูดคุยกับพ่ออย่างลึกซึ้ง เรื่องราวในอดีตที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังถูกเปิดเผยออกมา น้ำเสียงของพ่อเต็มไปด้วยความเสียใจและความหวัง เขาบอกเล่าว่าความผิดพลาดนี้เกิดจากใครบางคนที่ต้องการทำลายครอบครัว ความลับที่ถูกซ่อนเร้นมากว่าหลายปีเริ่มเผยแพร่ เจ้าบ่าวรับรู้ถึงความยากลำบากที่พ่อเผชิญมาตลอด แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงมั่นคง คือความรักและความเชื่อมั่นในครอบครัว เจ้าบ่าวตัดสินใจแล้วว่าจะทำทุกอย่างเพื่อฟื้นฟูชื่อเสียงและความสุขที่เคยมี แสงไฟในห้องสลัวลง แต่ความมืดไม่อาจกลบความหวังที่ส่องสว่างในใจของพวกเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของการกลับมาที่แท้จริง ในวันที่ทุกคนจะได้ยืนหยัดด้วยกันอีกครั้งอย่างเข้มแข็งกว่าเดิมวันต่อมา เจ้าบ่าวเริ่มรวบรวมเอกสารและพยานหลักฐาน ติดต่อกับทนายความที่เชื่อถือได้ พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอย่างเต็มที่ เขาเดินทางไปพบผู้คนในชุมชน สอบถามเรื่องราวและรวบรวมข้อมูลที่อาจช่วยเปิดเผยความจริง แม้จะมีเสียงต่อต้านและความสงสัยจากบางฝ่าย แต่เจ้าบ่าวไม่ยอมถอย ในใจเขาเต็มไปด้วยความหวัง และความเชื่อมั่นว่าความจริงจะต้องปรากฏ ไม่ว่าเส้นทางนี้จะยากลำบากเพียงใด ทุกก้าวที่เดิน คือการก้าวไปสู่การคืนความสุขให้กับครอบครัว และวันหนึ่ง เจ้าบ่าวเชื่อมั่นว่าความอับอายที่เคยเกิดขึ้นจะกลายเป็นอดีต และชีวิตใหม่ที่สดใสจะเริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริงเวลาผ่านไปหลายเดือน เจ้าบ่าวไม่เคยหยุดสู้ คดีความค่อยๆถูกคลี่คลาย หลักฐานที่เขารวบรวมมาช่วยเปิดโปงความจริงอย่างชัดเจน ผู้คนในชุมชนเริ่มกลับมามองครอบครัวเขาในแง่ดี ความอับอายและความสงสัยค่อยๆเลือนหายไป แทนที่ด้วยความเข้าใจและความเคารพ ในวันหนึ่งที่แสงแดดอบอุ่น ตำรวจได้ถอนหมายจับจากพ่อของเจ้าบ่าว พ่อถูกปล่อยตัวกลับบ้านอย่างเป็นอิสระ เจ้าบ่าวและครอบครัวรวมตัวกัน น้ำตาแห่งความสุขไหลริน ทุกคนรู้ว่าการต่อสู้ที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า ความสุขในงานแต่งที่เคยถูกทำลาย ได้กลับมาใหม่อีกครั้ง ครอบครัวของเขาแข็งแกร่งขึ้น พร้อมที่จะเดินหน้าสู่ชีวิตที่สดใสด้วยกันอย่างแท้จริง แต่ถึงแม้ความจริงจะถูกเปิดเผย และความอับอายถูกลบเลือน เจ้าบ่าวรู้ดีว่าแผลในใจยังคงอยู่ ทุกครั้งที่นึกถึงวันงานแต่ง ความรู้สึกหวาดหวั่นและความเจ็บปวดยังคงตามหลอกหลอน แต่เขาก็เรียนรู้ที่จะยอมรับ และปล่อยวางอดีตเพื่อก้าวไปข้างหน้า เจ้าบ่าวและเจ้าสาวจับมือกันแน่น พร้อมสร้างชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ แม้ว่าทางข้างหน้าจะยังมีอุปสรรค แต่พวกเขาจะเผชิญมันไปด้วยกัน ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ในวันงานแต่ง แต่คือการยืนหยัดเคียงข้างกัน ในวันที่มืดมนที่สุดของชีวิต และเดินผ่านมันไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเคย วันเวลาผ่านไปเจ้าบ่าวและเจ้าสาวเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความหวัง พวกเขาเรียนรู้ที่จะให้อภัยและปล่อยวางอดีตที่เจ็บปวด แม้ความทรงจำในวันงานแต่งยังคงฝังลึกในใจ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือความรักและความผูกพันที่เติบโตขึ้น ครอบครัวเริ่มกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง เสียงหัวเราะเริ่มกลับมาดังขึ้นในบ้าน เจ้าบ่าวรู้ดีว่าชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบเสมอไป แต่การมีใครสักคนยืนเคียงข้างคือความสุขที่แท้จริง ความอับอายในวันนั้น กลายเป็นบทเรียนล้ำค่า สอนให้เขาเข้มแข็งและอดทน เพื่อพร้อมรับมือกับทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และแม้จะไม่มีใครลืมวันนั้นได้เต็มร้อย แต่เจ้าบ่าวและครอบครัวก็พร้อมจะก้าวต่อไป ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเต็มเปี่ยมด้วยความหวังใหม่เสมอเจ้าบ่าวและเจ้าสาวใช้ชีวิตร่วมกันด้วยความเข้าใจและความรักที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น พวกเขาเรียนรู้ที่จะเผชิญกับความยากลำบากด้วยกัน และสนับสนุนกันในทุกก้าวของชีวิต แม้บางครั้งอดีตจะกลับมาเตือนใจ แต่พวกเขาก็ใช้มันเป็นแรงผลักดัน เพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับตัวเองและครอบครัว ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากวันแต่งงานเพียงวันเดียว แต่คือการได้อยู่เคียงข้างคนที่รัก และก้าวผ่านทุกเรื่องราวไปด้วยกัน เจ้าบ่าวจึงมั่นใจว่า แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ด้วยความรักและความเข้มแข็ง พวกเขาจะสามารถสร้างชีวิตที่มีความหมายและเปี่ยมด้วยความสุขได้อย่างแท้จริง เวลาผ่านไปเจ้าบ่าวและเจ้าสาวได้เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัว เสียงหัวเราะของลูกหลานเริ่มเติมเต็มบ้าน ความอบอุ่นในครอบครัวค่อยๆกลับมา แม้วันนั้นจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่พวกเขากลับใช้มันเป็นจุดเริ่มต้นของความเข้มแข็ง และบทเรียนที่ไม่มีวันลืม เจ้าบ่าวรู้ดีว่า ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ความรักและความจริงใจสามารถเยียวยาทุกสิ่งได้ และเมื่อความสุขแท้จริงเกิดขึ้นจากการเผชิญหน้าและผ่านพ้นความยากลำบากด้วยกัน เรื่องราวของครอบครัวนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าแม้ในวันที่มืดมนที่สุด ก็ยังมีแสงแห่งความหวังรอคอยให้เราได้ค้นพบและเดินไปหาอย่างไม่ย่อท้อ เจ้าบ่าวยืนอยู่กลางสวนหลังบ้าน มองดูดอกไม้ที่เริ่มผลิบานอย่างช้าๆ ลมอ่อนพัดผ่านเบาๆ ทำให้เขารู้สึกถึงความสงบที่กลับคืนมา เขาหันไปมองเจ้าสาว ผู้ที่ยืนอยู่ข้างๆด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ทั้งสองคนรู้ดีว่าเส้นทางที่ผ่านมาไม่ง่ายเลย แต่ความรักและความอดทนได้ช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นมาได้ เจ้าบ่าวหยิบมือเจ้าสาวขึ้นมาแน่น พร้อมพูดด้วยเสียงมั่นคงว่า ไม่ว่าจะเจออะไรเราจะเผชิญมันไปด้วยกัน ในค่ำคืนนี้ ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว ความสุขที่แท้จริงเริ่มเบ่งบานในหัวใจของทั้งสอง และเรื่องราวของพวกเขาก็ยังคงเดินต่อไป ด้วยความหวังและความรักที่ไม่เคยหมดสิ้น เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเดินกลับเข้าบ้านด้วยกัน เสียงฝีเท้าสองคนประสานกันอย่างลงตัว ในใจของทั้งคู่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นใจ ครอบครัวและเพื่อนฝูงเริ่มเข้ามาเยี่ยมเยียน พร้อมส่งกำลังใจและความรักให้กับพวกเขา บรรยากาศที่เคยตึงเครียดค่อยๆผ่อนคลายลง เจ้าบ่าวรู้ดีว่า ชีวิตยังคงมีบททดสอบรออยู่ข้างหน้า แต่ครั้งนี้เขามีพันธมิตรที่แท้จริง ที่จะเดินเคียงข้างเขาตลอดไป และแม้วันนั้นจะเป็นวันที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ตอนนี้มันกลายเป็นบทเรียนอันล้ำค่า ที่ทำให้พวกเขาเข้มแข็งขึ้นมากกว่าที่เคยเป็นมา คืนหนึ่งเมื่อแสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่าง เจ้าบ่าวนั่งอยู่ริมระเบียงมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ความคิดย้อนกลับไปถึงวันงานแต่งที่เคยเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ตอนนี้ความสงบและความหวังกลับมาเติมเต็มใจเขา เขารู้ว่าแม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความรักและความเข้มแข็งในครอบครัวจะช่วยให้ผ่านทุกอุปสรรคไปได้ เจ้าบ่าวถอนหายใจเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่มาจากหัวใจ เพราะเขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่เขาและคนที่เขารักจะก้าวเดินไปด้วยกันอย่างมั่นคงและไม่หวั่นไหวในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด เจ้าบ่าวลุกขึ้นเดินกลับเข้าบ้าน เสียงฝีเท้าเบาๆก้องอยู่ในหัวใจที่สงบลง เขารู้ดีว่าอดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่อนาคตยังคงเปิดกว้างอยู่เบื้องหน้า พร้อมโอกาสให้เริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง เจ้าสาวรอเขาอยู่ที่ประตู ด้วยรอยยิ้มและมือที่พร้อมจะจับมือเขาตลอดไป ทั้งสองคนก้าวผ่านความเจ็บปวดและความอับอาย เดินไปสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและความรัก เรื่องราวนี้ยังคงดำเนินต่อไป ในบทใหม่ที่พวกเขาจะเขียนขึ้นร่วมกัน ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เจ้าบ่าวและเจ้าสาวตื่นขึ้นพร้อมกับแสงแดดอ่อนโยน เสียงนกร้องและสายลมพัดผ่านหน้าต่าง พวกเขามองตากันอย่างเข้าใจ พร้อมใจที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้เส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่ความรักที่มีอยู่ในใจ คือแรงผลักดันที่แท้จริง เจ้าบ่าวรู้ดีว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ปล่อยมือจากคนที่เขารัก และพร้อมที่จะสร้างชีวิตใหม่ด้วยกันอย่างเข้มแข็ง เรื่องราวของความสุขและความหวัง จะยังคงดำเนินต่อไป ในทุกวันที่พวกเขาเลือกที่จะรักและยืนหยัดเคียงข้างกันวันเวลาผ่านไปอย่างช้าๆ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเรียนรู้ที่จะเติบโตไปด้วยกัน สร้างความทรงจำใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น ทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์ในอดีต พวกเขาไม่ใช่แค่จดจำความเจ็บปวด แต่ยังจดจำความเข้มแข็งและความรักที่ทำให้ผ่านพ้นมาได้ บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความหวัง และแม้ว่าเส้นทางชีวิตจะยังมีความไม่แน่นอน แต่พวกเขาก็พร้อมเผชิญหน้าด้วยใจที่ไม่ย่อท้อ เรื่องราวที่เริ่มต้นด้วยความอับอาย ได้กลายเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้ชีวิตของพวกเขาแข็งแกร่งและสว่างไสวกว่าเดิม เจ้าบ่าวและเจ้าสาวเดินทางผ่านวันเวลาที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง พวกเขาสร้างครอบครัวด้วยความรักและความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แม้จะมีอุปสรรคและความท้าทายเข้ามาเป็นระยะ แต่ทุกครั้งที่พบเจอปัญหา พวกเขาจะหยุดและพูดคุยกันด้วยหัวใจเปิดกว้าง ค้นหาทางออกด้วยความอดทนและความเมตตา เสียงหัวเราะของลูกหลานและความอบอุ่นของบ้าน เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าความสุขแท้จริงนั้นเกิดจากความผูกพันและการให้อภัย เจ้าบ่าวรู้ดีว่า เรื่องราวของเขาไม่ได้จบเพียงแค่วันงานแต่งงาน แต่ยังคงดำเนินต่อไปในทุกวันที่เขาเลือกจะรักและยืนหยัดเคียงข้างคนที่เขารักอย่างไม่ย่อท้อในที่สุด เจ้าบ่าวและเจ้าสาวก้าวผ่านทุกบททดสอบด้วยความรักและความเข้มแข็ง พวกเขาเรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่วันสำคัญวันใดวันหนึ่ง แต่คือการได้อยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาของชีวิต แม้ความอับอายและความเจ็บปวดจะเคยเกิดขึ้น แต่สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นบทเรียนล้ำค่าที่หล่อหลอมให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้น บ้านหลังนี้จึงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่น เป็นเครื่องหมายของการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสและมั่นคง และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต พวกเขาก็พร้อมจะเดินไปด้วยกัน ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังที่ไม่สิ้นสุด นี่คือเรื่องราวของความสุขที่เกิดจากการยืนหยัด และการให้อภัยที่แท้จริง เรื่องราวที่ไม่มีวันจบเพราะมันดำเนินต่อไปในทุกลมหายใจของชีวิตที่พวกเขาเลือกจะใช้ร่วมกัน